เย่ปิดเทอมสักทีเราจะได้นอนอยู่บ้านเฉยๆแบบไม่ต้องทำอะไร พักให้สบายกายสบายใจให้สมกับที่เรียนหนักมาทั้งเทอม ฮ่าง่วงจังเลย หลับต่อดีกว่า นั่นหนูทำอะไรอยู่เนี่ยลูก หนูง่วงหนูกำลังจะนอน แต่ลูกเพิ่งตื่นนะ ตื่นแล้วก็นอนอีกได้ค่ะแม่ หนูมีความสามารถพิเศษเรื่องการนอนหลับอยู่แล้ว สามารถหลับได้ยาวๆถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยวิตายแล้วไม่ได้นะลูก จะนอนกินบ้านกินเมืองขนาดนั้นได้ยังไง เวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีเนี่ยมันมีค่ามากนะลูกรู้ไหม แต่นี่มันช่วงปิดเทอมนะคะแม่ ไม่ให้หนูนอนแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะ งั้นไปเรียนพิเศษดีไหมอุ้ยแม่ไม่เอา หนูเรียนหนักมาทั้งเทอมแล้ว ปิดเทอมก็ให้หนูพักหน่อยเถอะ นี่ยังจะให้หนูเรียนพิเศษอีกเหรอเนี่ย ใช่ ยังไงก็ต้องเรียน เรียนเช้าถึงค่ำเลย เวลามีแค่ไหนเอาไปเรียนพิเศษให้หมด อัดให้แน่นเต็มที่ แม่อยากให้ลูกของแม่เรียนเก่งๆ อีกอย่างจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย ไม่ใช่วันๆเอาแต่นอนอยู่แบบนี้ สุดท้ายฉันก็ต้องเรียนพิเศษตามคำสั่งแม่ นี่ฉันต้องเรียนทุกวันจนไม่มีเวลาพักเลย ทีแรกคิดว่าปิดเทอมจะสบายที่ไหนได้เหนื่อยกว่าเปิดเทอมอีก เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูกเรียนพิเศษได้หนึ่งอาทิตย์โอเคไหม ไม่โอเคเลยแม่หนูเหนื่อย แหมเรียนแค่นี้เองจะเหนื่อยได้ยังไง ดูอย่างแม่สิทำงานส่งเสียลูกเรียนไม่เหนื่อยกว่าอีกหรอ แม่ว่านะลูกเรียนแค่วิชาการอย่างเดียวคงไม่พอ ถ้าอย่างนั้นเรียนดนตรีเพิ่มอีกดีไหม ไม่ก็เรียนเต้นก็ได้ เด็กสมัยนี้เก่งแค่วิชาการอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเก่งดนตรีศิลปะ มีความรู้รอบด้านแล้วก็ต้องเก่งภาษาด้วย ไม่เอาค่ะแม่หนูอยากอยู่เฉยๆ เรียนแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว อะไรหนูก็ไม่อยากเรียนทั้งนั้นน่ะ มันเอาเวลาชีวิตของหนูไปหมด ไม่ได้ลูก ยังไงหนูก็ต้องเรียนดนตรี เดี๋ยวแม่จะรีบหาที่เรียนให้แล้วกัน อาทิตย์นี้จะได้เริ่มเรียนเลย แม่นะแม่ไม่ฟังหนูบ้างเลย มิวกี้ลูกตื่นได้แล้วรีบไปเรียนพิเศษแล้วเดี๋ยวสาย แม่ค่ะหนูขอหยุดเรียนสักหนึ่งวันได้ไหม ไม่ได้นะลูกค่าเรียนพิเศษแพงนะแม่เสียเงินไปตั้งเยอะแล้ว ลูกต้องเรียนให้คุ้ม ก็ได้ค่ะแม่ โอ๊ย ปวดหัวจังเลยอะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่อยู่ดีๆหนูก็ปวดหัว ปวดมันหัวจะระเบิดเลย ตายแล้ว อะไรหรอคะแม่ เลือดกำเดาลูกไหลอะ อุ๊ยจริงด้วย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย สงสัยหนูเครียดเกินไปแน่เลยค่ะแม่ เรียนพิเศษเยอะเกินไป นอนก็ไม่พอ สภาพเลยเป็นแบบนี้ อาจจะจริงแม่คงให้ลูกเรียนเยอะเกินไป งั้นก็ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวลดวิชาเรียนลง เรียนเท่าที่ไหวก็พอนะลูก